พี่อยู่ปัตตานี2 วันถึงอ่ะชลบุรีอ่ะเพราะว่าช่วงนี้เหตุการณ์ที่ใต้ไม่ปลอดภัยด้วยกับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทม
อยู่ที่กทม
สุรานีมีดาวเรือง ใช่ ใช่ชื่อที่โดนแอบอ้างไป เลขบัตรประชาชน ชื่อพี่แต่พี่ไม่ได้เช่าน่ะ ใช่ เดี๋ยวพี่จะทำไงอะ อะไรนี่ ได้เดินทางไปได้เดี๋ยวลองสัก2 วัน เพราะว่าช่วงนี้เหตุการณ์ที่ใต้ไม่ปลอดภัยด้วยกับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปรอด้วยนะมันชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาวอ่ะ อย่า สุรานีมีดาวเรือง ใช่ ใช่ชื่อที่โดนแอบอ้างไป เลขบัตรประชาชน ชื่อพี่แต่พี่ไม่ได้เช่าน่ะ ใช่ พี่อยู่ปัตตานีอ่ะ2 วันถึงอ่ะชลบุรีอ่ะ เดี๋ยว ร้อยเวรชื่ออะไรเราเนี่ยพี่ไม่รู้จักชื่อเดี๋ยวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ยิ่งเยอะอยู่ ร้อยตำรวจโท สุ พจน์ วงใจ พงใจเหรอพงใจเหรอ อ่ะ พี่อยู่ที่ปัตตานีพี่กำลังให้หลานมารับไปที่สภ.ปัตตานีน่ะ อยู่ระเงาะไง728178
หมายเลขนี้ หมายแจ้งแล้วเป็น
ให้ไปที่ปัตตานีเราง้อเลยนะ โอเคแล้วบอกว่าคุยกับร้อยตำรวจโทสุพจน์ปรงใจแล้ว
อันนี้แล้วแต่ครับคือบอกทางสพบ้านแนะนำมา
โอเคถ้า เดี๋ยวจะโทรไปหา อะไรนี่
ให้คุณแจ้งหมายเลขเอกสารด้วย แจ้งผมจะ สองไปเลย
อ๋อ เสร็จยังอ่ะ เสร็จยัง เรียบร้อยแล้วยัง ทำไมวันนี้เด็ดไปจังอ่ะ
ไม่ผมจะไม่อะไรคุณนะครับ
อ้าวไหนบอกก็ว่าให้แจ้งทางที่บางแสนเลยเขาจะดำเนินการให้หมดเลยอ่ะ
ไม่คือไปนะครับ
เดี๋ยวพี่จะทำไงอ่ะ อะไรนี่ ได้เดินทางไปได้เดี๋ยวลองสัก2 วัน เพราะว่าช่วงนี้เหตุการณ์ที่ใต้ไม่ปลอดภัยด้วยกับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทม ไอ้ไก่นุ้ยลูกทักษิณรูปรอด้วยนะมันชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาวอ่ะ อย่า ปัตตานีมึงนี่มึงคุยเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สิไปแจ้งเองดอกเปล่าว่างไงสิสอนเล็กน้อยว่าอย่างก็บอก เฮ้ยตำรวจหาแม่มึงบอกอีหยังสิอยู่ข้างหลังแบบนี้ กูนี่อยู่ต้นบุรีกูอยู่ ที่ไอ้น้องพักเนี่ย เฮ้ยเด็กน้อยนั่งอยู่เป็นร้อยฟังมึงอยู่ผู้เดียวกับผีบ้าผีปอบบักแม่มึงไปกินขี้พุ่น
เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน มันเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน และเรี่ยวแรงจะเดิน นั้นยังหมด